ก็สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทั้งหลาย มื้อนี้มีโอกาสได้มาเบิ่งการเฮ็ดข้องปอกห้าของพ่อใหญ่นี่ล่ะ ก่อก้น ขึ้นก้น กระบะมืด ปอกห้า ตอนเฮ็ดก้นกับกระบะมืดก็ได้ถ่ายให้เบิ่งไปแล้วคลิปก่อน แต่ว่าตอนปอกห้านี่มาถ่ายบ่ทัน <coughs> เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเริ่มต้นจากไพกาว นี่ล่ะ ไพกาวก็สิเริ่มจากสานปอกห้าขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้ว เพิ่นก็สิสานไพกาวขึ้นไป ไพกาวขึ้นมาจนเท่าของฮอดเฮ็ดคอแหวปากพุ้นละ สำหรับไพกาวก็ได้ ส่างเพิ่นก็ เอาเด้ ส่างเพิ่นนอนมือก่ายหน้าผากสำบายอยู่พุ้นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปซอยงานบวชมา แม่นเพิ่นเมาน้ำหวานบ่ แม่นเมาเหล้าพุ้น นอนสำบายอยู่ วิธีปักตอกไพกาวเด้อพี่น้องเด้อ เส้นแรกปักลงไปแล้ว สานไป เกี่ยวลงลุ่ม โอ้ย บ่เห็นตุ เกี่ยวลงลุ่มไป อ๋อ ถืกบ่ล่ะ
บ่ถืกแล้ว
บ่ถืกแม่นบ่
สอง
นี่ ปักเส้นที่สองเข้าไป ข้ามสาม ข้ามสามแล้วก็ลอดสอง แต่ว่าเกี่ยวลงลุ่ม บาดนี้ เส้นที่สาม เส้นที่สามก็เสียบเข้าไป ข้ามสาม ลอดสาม เกี่ยวลงลุ่ม นี่คือไพกาว เดินเส้นหลัง โอ้ เดินก้าวที่สองก่อนเนาะ ก้าวที่สอง แล้วก็เดินเส้นหลังไป เดินเส้นหลังไป แล้วก็มาเกี่ยวลงลุ่ม ลอดลงลุ่ม เดินสองก้าว แล้วก็เดินเส้นหลัง แล้วก็เส้นกลางก็เกี่ยวลงลุ่ม นี่คือเป็นการไพกาว ใส่สามเส้น คนละอย่างกับปลอกห้า แล้วก็จัดเข้า จัดเข้าเพื่อต้องบังคับให้ข้องเฮามันอ้อมเข้าไป แล้วก็เดินเส้นหลัง เส้นกลาง เกี่ยวลงลุ่ม แล้วก็มาเดินเส้นหลัง แล้วก็เดินต่ออีกก้าวหนึ่ง แต่ละเส้นสิเดินสองก้าว เส้นนี้ก็ต้องเดินอีกก้าวหนึ่ง
พอได้แล้วค่ะ กรอกน้ำเสร็จมาเขียนหนังสือให้แม่ดู
เดินเส้นกลางต่อ เกี่ยวลงลุ่ม
ปีใหม่จะได้ไปโรงเรียนแล้ว
แล้วก็เส้นหลังเดินไป แล้วก็เดินก้าวที่สองต่ออีก
ถ้าหนูไม่ผิด หนูไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
นี่คือไพกาว เข้าไป เดินต่อก้าวที่สอง แล้วก็มาเดินเส้นหลังไป เดินไปลงระหว่างกลางตอกสานสองเส้น แล้วก็มาเกี่ยวลงลุ่ม เดินต่ออีกก้าวหนึ่ง
พวกเรียนรู้มันบ่ถืกนี่ ว่าซั่นนี่ โอ้ย ช่าง
บ่ถืกแล้ว ผู้หนึ่งสานขวา ผู้หนึ่งสานซ้ายเนาะ ตู้เวียนลาวสานซ้าย
อันแฮงซ้ายแฮงสานขวาเด้ออันนี้ พวกไพวัน
ตู้ไพวันนี่บ่ แฮงซ้ายวะ แต่ว่าสานทางขวา โอ้ คันสานปลอกห้าไปเลยนี่ เฮาต้องการให้คอข้องมัน โอ้ ต้องการให้อ้อมข้องเขานี่ มันสิบ่เข้า เพราะฉะนั้น
เข้าคือกัน ให้ตอกส้นน้อยๆ
บ่
อ่อน
ต้องเฮ็ดตอกส้นอ่อนบ่
เอาฮอดปากเลยอะ มันก็ได้ตัว
เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดไพกาว เฮ็ดไพกาวบีบเข้า เส้นกลางเดิน เส้นหลังเดิน เส้นหลังเดินไป เส้นกลางเดิน เดินสองก้าว เดินหลังแล้วมันสิไปอยู่กลาง แล้วก็ไปเดินกลางต่อเป็นสองก้าว เดินเส้นหลังสิไปอยู่ทาง เดินเส้นหลังไปก้าวหนึ่งสิไปอยู่ทางกลาง ก็มาเดินต่ออีกก้าวหนึ่งก็เป็นสองก้าว แล้วก็กลับมาเดินหลังอีก ที่สาน แล้วก็ก้าวที่สองก็เดินไป แล้วก็เดินหลัง ไพกาวข้ามสามลอดสาม ข้ามสามลอดสามเด้อพี่น้องเอ้ย ไพกาว แต่ว่าปลอกห้า ข้ามสามลอดสอง เส้นกลางไป เส้นหลัง เดินเส้นหลัง
ตัดอีก นี่ค่อยพอดีเนี่ย
ไปแง้นไว้เจ้านี่ ไปแง้นไว้เจ้าเลย
มันอ้อมก็
มันอ้อมๆ ก็ต่อตอก หักตอกออก เอาเส้นใหม่มาต่อใส่ เวลาสานสุดตอกก็ ตอกมันเหลือสั้นก็หักออก เอาตอกใหม่มาเสียบ ตอกที่มันสั้น หักออกไป เสียบเส้นใหม่ลงฮูเก่า แล้วก็เกี่ยวลงหลุม
มึนไหม
ไม่ เฮาเฮ็ดดูเนาะ ปลายซาเบิดละมือ ไปบีบเข้าเพื่อสิให้มันได้พอดีเอาคอ ก็ต้องไพกาวบีบเข้าไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิพอดีว่าเฮากะว่าสิได้คอพอดี เฮาก็จั่งค่อยสิได้แหวคอ ช่วงนี้ยังบ่ทันพอเอา คันเอาส่ำนี้ก็สิได้อยู่ แต่ว่าคอมันสิใหญ่ คอใหญ่ปากใหญ่ ปากใหญ่ก็เวลาเฮ็ดงาก็ต้องได้ใช้ไม้ยาวเฮ็ดงา ตอกยาว ต่อมาก็เป็นการแหวปาก ก็ใส่ตัวช่วยเข้าไป ตัวช่วยก็บ่ยาก ครก ครกตำแจ่ว
ว่าสิซื้อผ้าเกี่ยวเขานี่มันแพง 200 พุ้นน่ะ
โอ้ ฝนยากตุ
โอ้ย มันได้ฝนยากดอก
ที่นี่เด้
เอ้า ก็เอา
ขี้หินห่อเอาโลดบ่
ขี้หินห่อเอาโลด
โอ้ บ่รู้จักวิธีฝนอยู่
เอาวางไว้ที่ก็ขี้หินนี่แหละ ถูไปโลดแหละ
ถูไปให้มันคม คือจั่งเอาตะไบถูนี่แหละว่าติ
เป็นตัว คอใหญ่ก็หินใหญ่
คอใหญ่ ปากใหญ่ มันก็ได้ปลาตัวใหญ่ก็เอาใส่ง่ายดีตั๊ว ปล่อยโคลอยลงไปโลด คันปากน้อยคอน้อย หาเทื่อได้ปลาตัวใหญ่ พัดสิเข้าบ่หลุม เอาอันนี้
โอ้ย เขาบ่เอาแล้วปลาตัวใหญ่ใส่คลอง
เอาใส่ ใส่ ใส่
ถุงเขียวแล้ว
โอ้ <laughs> ใส่ถุงเขียว <laughs> เออ อันนี้คือการเฮ็ดคอข้อง
แล้วอันนี้เอาไปใส่ถุงเขียวแล้วก็มัดปาก
ออกซ้ำบ่
คนลงน้ำทั้งสองตัว
ไปซ้ำบ่ติ
ใส่ขี้ตุ่น ใส่ขี้ตุ่นเพิ่น ตึกอีกฮอดค่ำฮอดบ่ได้คืนมา เที่ยวที่ว่าเป็นทางจนว่าอัน ไปซิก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 ฮ้อนๆ ใส่ ใส่
อันนี้คือการแหวปากข้อง ขึ้นคอข้อง ไพขึ้นด้วยไพกาว เดินเส้นหลังไป เดินเส้นหลังตกวางกลางระหว่างตอกสานสองเส้น มันนี่กลายเป็นเส้นกลาง ก็เดินต่ออีกก้าวหนึ่ง เดินเส้นหลังข้ามสามลอดสาม เฮาเดินไปมันสิไปอยู่กลางพอดี เดินก้าวแรกสิไปตกทางกลางระหว่างตอกสานสองเส้น แล้วก็ <coughs> เกี่ยวลงลุ่ม ลอดสามเกี่ยวลงลุ่ม เอา บัดนี้เอาครกออก บัดนี้ เอาครกออกแล้วก็ใส่มือกดแหวเอาบัดนี้ หลังจากที่เฮาสานขึ้นมาให้มันได้คอจักหน่อยแล้ว เฮาก็ถอดครกออก ถอดครกออกแล้วก็สาน แต่ว่าเฮาก็พยายามเอามือซ้ายกด กดออกมา สานขึ้นไปแล้วก็กดออกมา สานขึ้นไป จัดลง กดออกมา นวดไม้ตอกให้มันแหวออกมา สิแหวปากมัน
เกี่ยวข้าวอันแม่หั่นขึ้นมาเฮ็ดแนวกิน มันหั่นลงไปสาวเอาผักบุ้งได้มื้อละสอบ ขึ้นมากินข้าวสวย
ก่อนข้าวสวยนั่นสิ พักกินข้าวสวยนะบ่
เออ พักกินข้าวสวยนะได้มื้อละสอบ ผักบุ้งอยู่หนองนาเจ้า กินข้าวแล้วก็มัด ให้ยายนั่นเอามาขาย
มัดต่างเซาเมื่อยบ่
เออ มัดต่างเซาเมื่อยแล้วก็ยายนั่นเอามาขาย เงินเจ้าไปขายแล้วก็ซื้อกับข้าว แล้วก็ส่งเพิ่นไปนะ ซื้อกับข้าว ผักบุ้งมันไปขายซื้อกับข้าว
เริ่มแหวออกแล้ว คอของ ปากของ
ปานนั้น
แหวไปเรื่อยๆ
ทุกวันนี้เป็นคนที่สี่แล้วกัน อันนี้เขา
โคมกันไปบ่
โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวว่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มแหวะปากออกแล้ว เริ่มแหวะออก แหวะออกแล้ว เวลาสานไปเพิ่นก็เอามือกดโน้มออกมานำ เฮ็ดไปเรื่อยๆ โน้มออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ออกเอง ใส่น้ำใส่ตัวช่วยเข้าไป บางท่านเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นอยากเห็นตอนแหวะปากขึ้นคอนี่แหละ เฮาก็ได้จัดให้เบิ่ง แหวะปากขึ้นคอ ว่าเฮ็ดจั่งใดปากค่อยสิแหวะออก ตัวช่วยก็คือเฮ็ดให้เบิ่ง ตัวช่วยเพิ่นก็ใส่ครก พอขึ้นมาเส้นตอกมันตั้งแล้วเพิ่นก็ได้เอาครกออกแล้วก็เอามือกดออก ก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ <coughs> ค่อยๆ แหวะขึ้นมาเรื่อยๆ ปากก็ได้กดมาเรื่อยๆ นี่แหละ ใส่มือกดนี่แหละ เพื่อให้มันโน้มตอกให้มันแหวะออกมา เฮาก็ตอกสานแข็งๆ เฮาก็ดึงออกมาสานใส่ กดใส่ เดี๋ยวมันก็ออกมาเอง <coughs> ออกมาเอง บ่ยาก <coughs> พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เคยเบิ่งก็เฮ็ดให้เบิ่ง การขึ้นคอข้อง แหวปากข้อง ขึ้นมาเรื่อยๆ คอข้อง อีกบ่โดนก็พอเอาละ อีกบ่โดนก็พอม้วน พอนั่นปากละ ขึ้นอีกประมาณโป้หนึ่งบ่จุ
จะออกนอกแล้ว
นั่นเลย
เห็นแล้ว
<laughs>
ไม่เกาะเนี่ย
เอาติวเข้าในเบิดบ่
เออ
เอา ใกล้สิพอเอาแล้วเด้อบัดนี้
โอ้
ทำการม้วน
พอดีแล้ว ประมาณใหญ่
สานขึ้นมาแล้วพอดีแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิทำการม้วนบัดนี้ นี่แหวปากออกมา ได้ส่ำนี้ ตอกข้างมันเหลือยาวก็ตัดออก ใส่มีดตัดออกกะไว้พอดี เพราะว่าม้วนกวดครัวนี่เฮาสิได้เอาหวายมาใส่ทั้งนอกทั้งใน แล้วก็ตัดตอกข้างมันไว้ให้มันพอดีเสมอกัน บิดลงก็สิพอดี ต่อมาก็ใส่ขอบหวาย ใส่หวายเฮ็ดขอบ ขอบนอกขอบในก็ใส่หวาย ก็สิมัดหวายใส่ซะก่อน หวายใส่ขอบข้างใน มัดไปซะก่อน มัดขอบไว้ มัดขอบติดไว้
มื้อเช้านอนตื่นขึ้นมา
เดี๋ยวทีมเนี่ย เอา บัดนี้ทำการม้วนบัดนี้ ม้วนกวดครัวคือเก่า ม้วนข้องนี่ก็ม้วนกวดครัว
เฮ็ดงานเบิดมื้อ
นี่คือม้วนกวดครัว
เก่งแฮง เฮ็ดงานเบิดมื้อ บ่ได้ไปส่งมันละ บ่เป็นหยัง
เด็กดึงมาไป ไปก็ดึงไปอันบ่วงนอนปวดตัว
โอ้ยเนาะ คันบ่ดึงไปมันก็ไปบ่ได้เนาะ ก็ซ่างเว้า รู้สิ คันรู้สิ คันสิเว้าผมนี่ คันบ่พาบ่ไปแล้วก็แล้ว บ่ไปเฮ็ดแล้วก็แล้ว
บ้านนี้เพิ่น บ้านเฮาเซาเฮาเริ่มนั้นแล้วมันนี่เจ้าของกวดได้บัดนี้
เอามา มานี่หน่อย
ทับ เสียบทับลงไว้ นี่คือม้วนกวดครัว ม้วนกวดครัว ทับลงไป มาสวกตา ตากล้องไปเลยตู้
เอามาไว้ใกล้เลยบอกว่า
พับไปตอกลงมา พับลงมา ถักเชือกไว้ ม้วนกวดครัว วิธีม้วนกวดครัว
เพราะว่าคนใส่คีมล็อกเลยนี่
บ่ คีมล็อกนี่
อ๋อ คนมีคีมล็อกอะ เขาบอกเวียนคือกัน ใส่คีมล็อก
มันแน่นดีเด้
นี่ละ 200 นะบ่
200 แล้ว เจ้าขายหน่วยเท่าใดซั่น
แล้ว
300 พุ้นแล้ว
กวดครัว
300 พุ้นแล้ว
ม้วนไปม้วนมาก็เคิ่งละ ใกล้สิแล้วละ ม้วนของก็ได้ ม้วนของกวดครัว ม้วนกวดครัว พอดีมีส่างของสองส่างเพิ่นมาคุยกันพอดีนี่ดิ พ่อตู้นี่ดิผู้หนึ่ง
คุยโม้กันไปไกล ใกล้บ่
เออ
งามอยู่แล้วของเราก็ได้ เราขันบัวงามเราสิเครียดนะ
พ่อตู้เวียน <laughs> พ่อตู้เวียนกับพ่อตู้ไหม สองตู้ส่างของคือกัน เพิ่นมาซมมาติซมของนำกัน
ตอกข้างของกู คือน้อยแท้ โอ้ย เฮ็ดไงมันเปลืองว่า
<laughs>
เปลืองไม้
ตอกข้างมันบ่ ตอกข้างมันบ่ เอา ใกล้สิแล้วละ ม้วนกวดครัวมื้อนี้ คลิปนี้ก็สิเอาให้เบิ่งฮอดม้วนกวดครัวนี่ล่ะ <coughs> คลิปต่อไปก็สิเป็นเฮ็ดหยังเกาะ เฮ็ดงา เฮ็ดงาใส่ เฮ็ดงาอันหยังเกาะเหรอ งาปลาเอี้ยนง้อ เออ งาเอี้ยนง้อ กับ
งาเอี้ยนง้อล่ะ
ถักจูง ถักจั้งเนาะ เออ คลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำม้วนกวดครัวนี่ซะก่อน บัดนี้ม้วนกวดครัวแล้วเรียบร้อย สำหรับเอฟซีผู้ที่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งตอนขึ้นคอแหวปาก ขึ้นคอแหวปาก คลิปนี้ก็เฮาก็ได้เสนอให้เบิ่งแล้วเด้อ คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปเฮ็ดงา เฮ็ดงา แล้วก็ถักจูงนาง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ